คบกันมาสิบปีรู้ใจกันมากแค่ไหน
คบกันมาสิบปี รู้ใจกันมากแค่ไหน
เขาเริ่มก่อนนะ
เอาเลย
โอเค ฝ้ายชอบสีชมพู เพราะว่ามันมงคล ส่วนเฟิร์สอ่ะจะชอบสีดำ เพราะว่ามีแต่สีดำเสื้อผ้าก็สีดำ เพราะฉะนั้นเฟิร์สชอบสีดำ
สีที่ฝ้ายชอบน่าจะเป็นสีชมพู มันไปดูดวงมา มันก็เลยชอบสีชมพูตามที่หมอดูมันบอก ส่วนผมน่ะชอบสีดำ เพราะว่าผมมาชอบแต่งตัวสีดำ ก็เลยชอบสีดำ
ฝ้ายอ่ะชอบไปพัทยา ส่วนไอ้เฟิร์สอ่ะชอบอยู่บ้าน ไม่เคยพาไปไหนเลย
อ่ะผมชอบเที่ยวทะเล เพราะว่าชอบไปดูสาวใส่บิกินี่ แต่ส่วนเมียน่ะเหรอ ไม่รู้มันชอบที่ไหน แต่มันน่าจะชอบอยู่บ้านแหละมั้ง วันๆไม่ไปไหนอยู่แต่บ้านอย่างเดียว
ฝ้ายอ่ะชอบเพลงอีกสักกี่ครั้ง เพราะมันเป็นเพลงที่อยากให้เฟิร์สมาขอแต่งงาน ส่วนไอ้เฟิร์สอ่ะมันชอบฟังเพลงโอโอน้ำมันก็แพง ต้องเปลี่ยนเป็นแก๊สกันหมดเลย <laughs>
ของฝ้ายเหรอ น่าจะเป็นเพลงอะไรนะ ปากแดงๆจะไว้ใจได้กาน่ะ แต่ของผมอะเหรอ เช็ดน้ำตา แล้วมองกันได้ไหม แต่ชอบอกหัก แต่ทางทางที่เมียก็รักอยู่ แต่อยากอกหักจังเลยครับผม
ไอ้เฟิร์สอะชอบแต่งตัวแบบว่าสไตล์แบบเด็กเมกา แต่ว่าแต่งออกมาแล้วเป็นไหมไทย ส่วนฝ้ายอะชอบแต่งตัวเรียบๆง่ายๆ สไตล์แบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแบบเนี้ย
สไตล์การแต่งตัวเหรอ แต่งไปเรื่อยอ่ะ ขอให้มีสีดำ เพราะว่าเหมือนที่บอกเมื่อกี้ ชอบสีดำ ส่วนของมันเหรอ นั่นก็แต่งไปเรื่อย ใส่แบบว่าขอให้เยอะไว้ก่อนน่ะ กิ๊บผมสองอัน ข้างนี้สี่อัน สร้อยเส้นหนึ่งต่างหูต้องใหญ่ แล้วเสื้อผ้าต้องแบบพองอ่ะ ซื้อเสื้อผ้าแบบโอ้โหเต็มบ้าน เต็มพื้นที่ไปหมด ต้องทำพื้นที่บ้านให้แบบมีแต่เสื้อเสื้อเสื้อ
ฝ้ายอะชอบหนังแบบฆาตกร หนังสืบสวน หนังลึกลับ หนังแบบอะไรก็ตามที่มันเป็นไขปริศนา ส่วนเฟิร์สอะชอบหนังแนวแบบอนาคตอะไรก็ได้ที่มันดูแบบเล่นใหญ่ๆ เฟิร์สชอบมาก
ซีรีส์เรื่องโปรดตอนนี้ชอบดูไอ้นี่อะไรนะ นักเรียนดีเดือดอะไรสักอย่างหนึ่งของไอ้ฝ้ายน่าจะเป็นแบบสายฆาตกร มันชอบดูแบบว่าโรคจิตหน่อยอะที่ผมโดนซ้อมเนี่ยน่าจะเป็นเพราะมันชอบดูเรื่องอย่างนี้แน่เลยไอ้เนี่ยมันฆาตกร
สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของฝ้ายก็เฟิร์สไง นับได้ไหมอะไอ้เฟิร์สอะใช้บ่อยสุดแล้ว
สัตว์เลี้ยงตัวโปรดนี่น่าจะหมา แต่ถ้าเป็นมันนะน่าจะผมใช้อยู่นั่นแหละไม่รู้เป็นบ้าเป็นบอเลยโอ้โหกว่าจะได้นอนเรียกใช้ต้มมาม่าต้มมาม่าเสร็จต้องกินน้ำกินน้ำเสร็จห่มผ้าให้ห่มผ้าให้เสร็จปุ๊บบอกว่าหิวข้าวอีกเงี้ย
งานอดิเรกฝ้ายชอบนอนดูซีรีส์ ส่วนเฟิร์สอะชอบนอนตื่นสาย เฟิร์สไม่ตื่นเลยนอนได้ทั้งวัน อันนี้เรียกอดิเรกไหมอะ
งานอดิเรกเป็นขี้ข้าเมียครับส่วนฝ้ายเหรองานอดิเรกมันคือทำยังไงก็ได้ให้ผัวไม่ว่างผัวจะนั่งอยู่ที่ไหนต้องโทรตามให้ไปอยู่ใกล้ๆเพราะว่าใช้ใช้งานจะต้องได้ติดมือผมอยู่โกดังมันอยู่บ้านโทรมาหาไม่รู้ขาดกันไม่ได้หรือยังไงขอให้ได้ใช้นี่แหละงานอดิเรกของมันสุดท้ายนี้อยากจะฝากบอกมันว่าใช้เบาๆหน่อยผัวเดี๋ยวมันบอบบางเดี๋ยวมันช้ำเดี๋ยวมันตายเร็วเหลือเวลาอีกตั้งเยอะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าใช้กันเยอะให้มันได้พักบ้างนะผัวเออคบกันมาสิบปีอะเบานะ